สวัสดีค่ะผอ.จันจิราพิทักษ์ค่ะ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 บ้านสะเดา เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้โรงเรียนไม่สามารถที่จะเปิดทำการเรียนการสอนแบบออนไซต์ โดยให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนได้ ในวันนี้ทางโรงเรียนจึงได้นำคณะครูและบุคลากรของโรงเรียน มาทำความรู้จักกับท่านผู้ปกครองนะคะ เพื่อที่จะแนะนำให้ท่านผู้ปกครองได้ทราบว่า คุณครูท่านไหนสอนวิชาอะไรและประจำชั้นชั้นไหนนะคะ และในโอกาสนี้จะขอนำเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ของโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านสะเดา ซึ่งเราได้เปิดทำการเรียนการสอนมาตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ เราได้จัดการเรียนการสอนเป็น 4 รูปแบบ โดยได้จัดทำเอกสารนะคะ ประกอบด้วยระดับชั้นปฐมวัยนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษา และก็ระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะ ก็คือจะตามระดับชั้นนะคะ ซึ่งเรามีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เราก็ได้จัดทำเอกสารและมอบให้กับท่านผู้ปกครอง โดยได้จัดทำการเรียนการสอนตามบริบทความพร้อมของนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ เราได้จัดเป็น 4 รูปแบบสำหรับรูปแบบที่ 1 ก็คือนักเรียนที่มีความพร้อมในด้านของเทคโนโลยีการสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ รูปแบบที่ 1 นี้เราจะจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ โดยให้นักเรียนเข้าเรียนเป็นรายวิชา และคุณครูผู้สอนก็จะเช็คเวลาเรียนเป็นรายวิชานะคะ รูปแบบที่ 2 ก็คือการเรียนแบบ on demand เราจะใช้การเรียนโดยใช้แอปพลิเคชันไลน์กลุ่มนะคะ นักเรียนก็จะเข้าไปเรียนในไลน์กลุ่ม โดยมีคุณครูประจำชั้นนะคะ ช่วยดูแลนะคะ แล้วก็ จัดการเรียนการสอนนะคะ ตามรายวิชาต่างๆ ในแต่ละวัน แล้วก็ติดตามนักเรียนโดยใช้เอกสารใบงานนะคะ เป็นหลักไม่ยึดกับ รายวิชาเรียนนะคะ แต่ยึดตามภาระงานและหลังเลิกเรียน 15.30 น.นะคะ คุณครูประจำชั้นก็จะเช็คเวลาเรียนให้กับนักเรียนนะคะ และรูปแบบที่ 3 ก็คือการสอนให้กับนักเรียนโดยใช้ on hand นะคะ ก็คือยึดเอกสารเป็นหลัก แต่นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนในไลน์กลุ่มได้นะคะ โดยนักเรียนกลุ่มนี้จะเป็นนักเรียนที่สามารถเข้าไปอยู่ในไลน์กลุ่ม แต่ไม่สามารถจะเข้าเรียนในเวลากลางวัน เนื่องจากท่านผู้ปกครองจะต้อง ไปทำงานในช่วงเวลากลางวันนะคะ นักเรียนกลุ่มนี้ก็จะสามารถเข้าเรียนในเวลากลางคืนหรือวันหยุดได้ โดยคุณครูผู้สอนนะคะ จะส่งสื่อการเรียนการสอนที่เพื่อนได้เรียนตอนกลางวันไว้ในห้องเรียนกลุ่มไลน์แล้วนักเรียนก็จะเข้ามาศึกษานะคะ ถ้าเกิดว่ามีความข้องใจไม่สามารถที่จะทำใบงานตรงไหนได้ หรือแบบฝึกไหนได้ ก็สามารถจะสอบถามคุณครูไว้ในไลน์กลุ่ม แล้วคุณครูก็จะเข้ามาตอบให้นะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ 3 โดยการเรียนแบบ on hand นะคะ และกลุ่มที่ 4 ก็คือเราจัดการเรียนการสอนแบบ onsite ให้กรณีพิเศษสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถที่จะ มาเรียนในกลุ่มไลน์ได้นะคะ ก็จะมาเรียนที่โรงเรียนเป็นการสอนซ่อมเสริมให้นะคะ ตามมาตรการโควิด โดยมีการที่ให้นักเรียนนะคะ สวมแมสแล้วก็รักษาระยะห่าง แต่นักเรียนกลุ่มนี้สำหรับโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านสะเดาก็มีจำนวนไม่เยอะมากนะคะ ซึ่งทำให้การจัดการเรียนการสอนในเรื่องของออนไลน์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนา สามารถดำเนินการเรียนการสอนไปได้ด้วยดี ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเทศบาล 2 ด้วยดีเสมอมานะคะ และโอกาสสุดท้ายก็ขอให้ท่านผู้ปกครองได้ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมของจังหวัดนะคะ รักษาสุขภาพตัวเอง รักษาสุขภาพของบุตรหลานของเรา เพื่อเราจะก้าวผ่านจุดนี้ไปด้วยกัน รอวันที่โรงเรียนจะได้เปิดเรียนในช่วง เวลาที่เหมาะสมนะคะ ก็ขอแสดงความห่วงใยและขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจิรภาแซ่อิ่ว รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านสะเดาค่ะ
สวัสดีค่ะ นางอัญมณีเอียดทอง ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวหันษามหาพรหมประเสริฐ ตำแหน่งธุรการโรงเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพรสวรรค์สหวิริยะ ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่พัสดุค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวดวงฤดีมูลมณีค่ะ ครูกล้วยค่ะ ประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1ค่ะ หลักสูตรภาษาอังกฤษ สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับมัธยมศึกษาปีที่1ค่ะ
สวัสดีครับ ครูชื่อพงพันธ์บุรีรักษ์ เป็นครูประจำชั้นม.1/1 สอนวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ สอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 2 และ 3 ครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูอภิญญาดิษสุวรรณค่ะ ประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/2ค่ะ รับผิดชอบสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีครับ คุณครูวิชัยดิษฐ์สุวรรณครับ ประจำชั้นม.1/2 รับผิดชอบสอนวิชาสังคมในระดับชั้นม.2 และม.3 ครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูนายนาจันเพชรค่ะ ประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/3 รับผิดชอบการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นม.1 และม.3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูนีค่ะ นางสาวอรณีเหมหมุน ประจำชั้นม.1/3 สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ
สวัสดีครับ ครูวชรพันธ์พงษ์รักไทยครับ เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1หลักสูตรภาษาอังกฤษ สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 2 ครับ
สวัสดีครับ ครูชื่อครูเจครับ นายชิติพัฒน์ พุนภักดีครับ เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2สอนในรายวิชานาฏศิลป์มัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวปานุทัยวรรณชิตนะคะ หรือว่าครูแปม เป็นครูประจำชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/3ค่ะ สอนวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และ 3 และวิชางานเกษตรระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูวิลาวันนินบรรจง ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/4สอนรายวิชาทัศนศิลป์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูมนศิชาเสนขาว ประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1สอนรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นม.3 และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารชั้นม.1 ม.2 ม.3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูวันดีสมัน ประจำชั้นม.3/2 สอนวิชาอิสลามศึกษาระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูปณีตจุดเกลี้ยง ครูประจำชั้นชั้นม.3/3 รับผิดชอบสอนวิชาภาษาไทยชั้นม.2 และภาษาไทยม.3 ค่ะ
สวัสดีครับ นายวิหัตชัยสุวรรณรับผิดชอบสอนวิชาพระพุทธศาสนาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 และวิชาลูกเสือในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 ครับ
สวัสดีครับ คุณครูอมรผ่องศรีสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 2 และ 3 ขอบคุณครับ
Hello, my name is Teacher Abby and I teach English to Matayom students 1, 2, and 3.
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูนารีชัยเทพนะคะ สอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1วิชาภาษาไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูวัน ปัญจมาพรเพชรฉาย สอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้องม.1/2 และม.1/3 ค่ะ
สวัสดีครับ ครูชิดครับ นายชิดเอียดทอง สอนวิชาสุขศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ครับ
สวัสดีครับ ครูสุวิทย์สังขสุวรรณ สอนประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ครับ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อจิ๊บ นางสาว Sirinat Yingnaikeat ค่ะ สอนวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูตีนีค่ะ นางสาวหาตินีเจและ สอนรายวิชาภาษาจีน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพันชิตาจงศรีวัฒนพร สอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1และมัธยมศึกษาปีที่2/2ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูแพรนะคะ นางสาวเบญจวรรณแซ่ลิ่ม สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูเราะนะคะ นางสาวนุจรินทร์หมัดหลี สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูปียนุชหนูนวล สอนรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และสอนวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2